โลกไม่ได้ต้องการแค่คนฝึกโยคะ แต่โลกต้องการครูโยคะที่ถ่ายทอดได้จริง ไม่ใช่แค่ฝึกเป็น แต่ต้องสอนเป็น ที่นี่โรงเรียนบางกอกโยคะ เราไม่ได้สอนแค่ท่า แต่สอนการสื่อสาร การถ่ายทอด และความเป็นมืออาชีพของครูโยคะ เป็นโรงเรียนแห่งวิชาชีพระดับโลกจริงๆ ไม่ใช่เพียงทฤษฎีลอยๆ จากมือใหม่ที่ไม่กล้าแสดงออก กลายเป็นครูสอนหน้าชั้นเรียนได้อย่างสง่างาม มาเป็นครูโยคะที่โลกต้องการวันนี้ ที่โรงเรียนบางกอกโยคะ โลกไม่ได้ต้องการแค่คนฝึกโยคะ แต่โลกต้องการครูโยคะที่ถ่ายทอดได้จริง ไม่ใช่แค่ฝึกเป็น แต่ต้องสอนเป็น ที่นี่โรงเรียนบางกอกโยคะ เราไม่ได้สอนแค่ท่า แต่สอนการสื่อสาร การถ่ายทอด และความเป็นมืออาชีพของครูโยคะ เป็นโรงเรียนแห่งวิชาชีพระดับโลกจริงๆ ไม่ใช่เพียงทฤษฎีลอยๆ จากมือใหม่ที่ไม่กล้าแสดงออก กลายเป็นครูสอนหน้าชั้นเรียนได้อย่างสง่างาม มาเป็นครูโยคะที่โลกต้องการวันนี้ ที่โรงเรียนบางกอกโยคะ โลกไม่ได้ต้องการแค่คนฝึกโยคะ แต่โลกต้องการครูโยคะที่ถ่ายทอดได้จริง ไม่ใช่แค่ฝึกเป็น แต่ต้องสอนเป็น ที่นี่โรงเรียนบางกอกโยคะ เราไม่ได้สอนแค่ท่า แต่สอนการสื่อสาร การถ่ายทอด และความเป็นมืออาชีพของครูโยคะ เป็นโรงเรียนแห่งวิชาชีพระดับโลกจริงๆ ไม่ใช่เพียงทฤษฎีลอยๆ จากมือใหม่ที่ไม่กล้าแสดงออก กลายเป็นครูสอนหน้าชั้นเรียนได้อย่างสง่างาม มาเป็นครูโยคะที่โลกต้องการวันนี้ ที่โรงเรียนบางกอกโยคะ